สวัสดีจ้าท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านนะจ๊ะ มื้อนี้ก็พามาเลาะท่งอีกแล้วจ้ะ เลาะท่งนาปรัง แต่มื้อนี้นะอากาศเย็นเย็นนะคะ อากาศเย็นค่ะ ท้องฟ้าอึมครึม แต่หากบ่มีหมอก ตะเว็นกำลังสิขึ้นน่ะ นี่ บรรยากาศท้องทุ่งนาปรังที่ดอนทอยนะคะ บรรยากาศ โอ้ ไกลๆ พุ้น สุดหูสุดตาพุ้น ไปฮอดพุ้น นาปรัง ไม่รู้ว่าน้ำจะพอบ่ นาปรัง ทำนาปรัง แล้วก็นาปี นาปี แล้วก็นาปรัง แต่ข้าวหาราคาถืกขนาด แต่ก็ต้องทำเนาะ ชาวนา ก็ต้องทำอยู่แล้ว มีที่นา ก็ต้องทำอยู่แล้ว บ่ให้มันว่างเปล่านี่ละ หาชมบรรยากาศยามเช้านี่ล่ะ ยามหนาวหนาว อากาศเย็นแล้ว เดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็ฮ้อน เดี๋ยวก็เย็น เดี๋ยวก็ฮ้อน ก็ยังบ่ทันได้นั่นเนาะ โอ้ นก นกคือหลายแท้นะ นกเยอะ โอ้ มากินปลาบ่เอ่ย นกหลายขนาดเลยเนี่ย นกเยอะแยะเลย กินปลาบ่ โอ้ กินปลาแล้วค่ะ บรรยากาศ โอ้ เยอะ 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 บินมาเยอะเยอะ ไปไกลบ่ได้เนี่ย แตกวุ่นบ่ได้นี่ ตะเว็นกำลังขึ้นพุ้นน่ะ งามงาม สวยสวย สวยสวย ได้ละ เห็นหรือยัง กำลังขึ้นแดงๆ พุ้นเด้ กำลังขึ้น แดงๆ สวยๆ โอ้ นก ไปนี่สินั่นอยู่บ่นี่ นกนี่นะ กินปลาบ่ โอ้ย แตกวุ่นบ่ ไปไกลนี่แตกวุ่นพุ้นเด้นี่ นกนี่นะ อากาศเย็นๆ นะคะ หนาว หนาวจิต ใส่หมวกกับหมวกจนเปียกหมดละ อากาศเย็น มื้อนั้นน้ำหมอกมันใส่หมวกจนเปียกเลย เอามา มา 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 บินให้โชว์ให้เบิ่งแหน่ โชว์ให้เบิ่งแหน่ เดี๋ยวใครแน่มีน้ำ จะพออยู่บ่ละนาปรัง หลายเด้ นาปรังหลาย คลองน้ำก็มีอยู่ คลองน้ำ นาปรังเยอะ น้ำจะพออยู่บ่ กำลังเขียว กำลังงาม โอ้ เขียวเลย นาท่งนี้คือเขียวแท้ เขียวขนาดเลย ดูแลดีขนาด เจ้าของดูแลดีขนาด เขียวเขียว ทั้งเขียวทั้งมีน้ำพร้อม ข้าวก็คือสิงามได้ หมากเต็มหมากเนาะ ทั้งเขียวทั้งงาม ทั้งมีน้ำอีก ใกล้คลองเด้ คลองสองคลองใกล้ ทางสูบน้ำเข้านา คลองใกล้ น้ำใกล้ปานนี้บ่มีน้ำก็เกินไปแล้วเนาะ เฮ็ดหยังก็ต้องใส่ใจดูแลเบิ่งแยง คนคือกัน ต้องดูแลเบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของ ดูแลสุขภาพตัวเอง ดูแลสุขภาพคนในครอบครัว เบิ่งแยงดูแล ดูแลฮักแพงแบ่งปันกันนะ เกิดชาติเดียวตายครั้งเดียว ขอให้มีความสุข ขอให้ฮักแพงแบ่งปันกัน โชคดีทุกคน โชคดีมีชัยกันทั่วหน้าทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัย อยู่ดีสบาย อยู่ดีกินแซ่บ อยู่แจบกินนัว สุขภาพดี ปรารถนาขนาดค่ะ ให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ถ้าสุขภาพดีแข็งแรงก็ไม่ต้องไปหาหมอ ไม่เสียเวลา ไม่เสียตังค์ ช่วงนี้แฮ่งยุคโควิดอีกค่ะ เพิ่นว่าหั่น ต้องรักษาดูแลตัวเองให้ดีช่วงนี้ ช่วงนี้นะ ไผเป็นไข้เป็นไอเป็นหนาวเป็นหยังนะ บ่ได้นะคะ ต้องดูแลเจ้าของ ถ้าผู้ใดเป็นไข้เป็นไอนี่ หมอว่า เป็นหยังมาหั่น เป็นโควิดบ่ ถ้าเป็นช่วงนี้มานี่ โอ้ย เขาสิปล่อยให้นอนสลบสลายอยู่หั่นล่ะ บ่ต้องเป็นหยัง บ่ต้องไปหาหมอช่วงนี้ ต้องดูแลเจ้าของ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะคะ ดูแลบุตรหลานของท่าน ปู่ย่าตายายค่ะ ช่วงนี้นะ มันแพร่ไปทุกทั่ว ทุกมุมโลกละ ไปทุกมุมโลกละ โรคอันนี้ อันนี้ก็ลงมาสูดอากาศหายใจอยู่ตรงทุ่งนา โล่งโปร่ง บ่ได้ไปที่ในชุมนุมชน อันที่บ่ได้ไปถ่ายอันตลาด ตลาดก็เปิดอยู่แต่หากบ่หลาย แล้วก็คนชุมนุมคนหลายนะ ก็เลยบ่ได้ไป อันนี้ก็ย้านคือกันนะคะ ก็เลยมาหาถ่ายทุ่งนา ดอนทอยให้ชมทุ่งนา โล่งบ่มีคน หนทางสบาย หายใจสะดวก 100% หายใจเข้าหายใจออก สะดวกสบาย 100 เปอร์เซ็นต์ บ่มีมลพิษ ไม่มีมลพิษ โอ้ ปลาบอน โอ้ บินมาทางนี้ บินมาทางนี้ ไปไกลบ่ได้เด้ วือเลยเด้นี่ เด้ นก โอ้ ตะเว็นขึ้นนะ ตะเว็นขึ้นมาแล้วก็อบอุ่นนี่ล่ะ แสงทองส่องฟ้า นกกาก็บินออกจากรัง เสียงปาน เสียงปานกะละมังแตกเลย ร้องเพลงบ่ม่วน ผู้ฟังก็อยากไห้อยู่เด้นะ <laughs> ร้องเพลงบ่ม่วน ผู้ฟังก็อยากไห้อยู่เด้ ร้องเพลงบ่ม่วน ถ้าแม่นร้องเพลงม่วน โอ้ย นอนฟังก็หลับ ฝนตก ยามฝนตกนี่นอนฟังเพลงนี่หลับ ถ้าว่าไปร้องบ่ม่วนนี่ เฮาอยากไห้พุ้นล่ะ ผู้ฟังก็ดี กินปลาเด้นะ การมากินปลานะ ปลาหลายเป็นหมู่เลย โอ้ อยากเห็นตอนบินขึ้นเด้นะ สวยๆ ถ้าเฮาย่างไปนี่ ยามมันวือขึ้นอยู่นี่ ชมบรรยากาศยามเช้า พอแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ อากาศเย็นๆ นะคะ เย็นหลาย หนาวๆ จนเจ็บหัวพุ้นละ อากาศเย็น ดูแลตัวเองอะ เพิ่นว่าให้กินน้ำ น้ำเปล่านี่จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ น้ำเปล่า น้ำสะอาดบริสุทธิ์ กินปลาเป็นหลัก กินผักเยอะๆ กินน้ำเยอะๆ เพื่อว่าจะได้ล้างกระเพาะ บ่มีสารตกค้าง ถ้ากินน้ำมีสีก็ โอ้ย มีเรื่องแล้วค่ะ สูบยาก็มีเรื่องคือกัน น้ำมีสีก็มีเรื่องคือกัน ก็ขนาดเพิ่นเขียนป้ายใส่เด้อหั่นเนาะ ยาสูบก็ดี บ่อเกิดแห่งมะเร็ง บัดนี้กินยากะ สุราเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทเนี่ย ก็พากันกินเซ้ยอยู่ แต่หากแล้วแต่ใจคนเนาะ ใจไผใจมัน แล้วแต่สุขภาพตัวเอง ดูแลเจ้าของกะ เบิ่งแยงเจ้าของกะแล้วแต่ อันนี้คือเอาที่สบายใจนะคะ จะทำอะไรก็ได้เอาที่สบายใจ เอาที่เธอสบายใจ ทำอะไรก็ได้ แต่ก็ดูแลตัวเองก็แล้วกันนะคะ ดูแลสุขภาพของท่านด้วย ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะ เฮงๆ ปังๆ เขียวสดชื่น ลื่นตา อารมณ์ถวิล คือต้นข้าวนี่ล่ะ ออกกอ ออกหมาก ออกฮวง ได้ผลได้ดอก คือข้าวนี่ล่ะ เพิ่มพูนทวีมากขึ้น เฮ็ดหยังกะเพิ่มพูนทวีคือข้าวนี่ล่ะ เต็มเล้าเต็มยุ้งเต็มฉาง เงินก็เต็มกระเป๋า ถ้าขายข้าวราคาดีก็แฮ่งเต็มกระเป๋า ผู้ใดมีนา 80 ไร่ 100 ไร่ก็ โอ้ย แฮ่งได้หลาย ถ้าราคาข้าวหลาย ถ้าราคาข้าวถูกใจ ถ้าราคาข้าวขึ้นเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้ะ สุขสดชื่นสมหวังจงเป็นของทุกคนนะคะ โชคดีตลอดปีและตลอดไปจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า